ผลไม้ดองที่กัมพูชาค่ะทุกคนให้ดูน่ากินมาก
นี่ครับโหใส่ทุกอย่างเลยดาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอย่าง
แปดอย่าง
ให้น้ำพริกแบบจุกๆเลยอันนี้เรามาที่ตลาดเมืองพนมเปญนะคะโอรสสี่
อะไร โอรุสีเนี่ย
โอรสสี่
អូស័យ
โอรสสี่
อ๋อ <laughs>
นี่ค่ะทุกคนมีหลายอย่างมากคนที่นี่ชอบกินผลไม้มากเดี๋ยวมาดู
ปนมาน
คนมา
គាត់យកប៉ុន្មានក៏បាន
มิกซ์
ប្រាំពាន់
ห้า ไหน
ចា
ห้าพัน
เฮ้ย
มุย
มวย <laughs> นี่ครับโหใส่ทุกอย่างเลยดาว
โอ้ยดูเจลเพิ่น
โอ้โหดูเฮ้ยดาวเอาทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่างเลยจ้า
นี่โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยมะม่วงดองวะ
ใช่
แล้วก็นี่อือหือ
มะยม กี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดอย่าง
แปดอย่าง
ห้าพัน
โอ้โหน้ำจิ้ม
ว้าว โอ้เขาให้น้ำจิ้มทุกอย่างเลยเหรอโอ้
โอ้โห <laughs>
หุยให้น้ำพริกแบบจุกๆเลย
นี่
ให้ทุกอย่างเลย
สามอย่างเลยออกุลจรัน
อากุนจรัน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ร้านขายผลไม้นะคะมีผลไม้ดองด้วยนะจ๊ะอยู่ที่กัมพูชาจ้า
เขาให้น้ำจิ้มมาสามแบบ
ใช่
นี่นี่
นี่
แล้วดูนี่เป็นร้านแบบนี้อยู่ในตลาดอะไรนะโอรุสีนะครับกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
มาค่ะทุกคนผู้ใดเปรี้ยวปากมาเด้อมาเด้อบักม่วง
นี่แล้วตลาดนี้เขาจะขายของทั้งหมดสามชั้นเลยนะ
ใช่
นี่ให้ดูทั้งสามชั้นนี่มีแต่ของขาย
คือสายชอบมาเดินตลาดนี้นะโอ้โหบอกเลยถูกใจแน่นอนเดินได้ทั้งวันเดี๋ยวมาดูอันนี้คือมะม่วงนะคะ
สวงวะสวงวะ
ว่ะ
เป็นยังไง
อืม
<laughs>
มะม่วงกรอบมาก
ตื่นปะ
ตื่น สวง
<laughs> โอ้โหดู
ตาตื่นเลย อืม มะม่วงกรอบมาก
เฮ้ยเขาให้น้ำจิ้มกะปิเหรอ
อากุ
อ๋อกุล
นอากุน
เดี๋ยวมาลองดู
อากุนอากุน
<laughs> อุ้ยหอมมากดาว
หอมมาก
อันนี้เป็นน้ำจิ้มกะปิ โอ้โห
อื
อืม
ม
ชะงัน
โอ้ย
จุ่มเรียบซัว
ยังไงจุ่มเดียวตัว ยังไงนะ
พี่พูดไทยได้ไหม อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่ภาษากัมพูชา
ภาษากัมพูชา สวายสวายเออ
สวายอ๋อ พี่จำได้เหรอ
จำได้อุ้ยดูด้วยเหรอดูหนูด้วย
อ๋อถ่ายถ่ายรูปได้นะ <laughs> อ๋อกุล
ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
โอ้นี่
โอ้ยกินกับอันแซมแห้ง
<laughs>
น้ำพริกกะปิตื่นเลยลุง ตาสว่างเลย
สวงวะสวงวะ
มะม่วงเขากรอบลุงชิมดูมะม่วงเขากรอบมาก
ขอลองชิมดูหน่อย อืม
มะม่วงกรอบมาก
ชอบอันนี้
มันเข้ากับมะม่วง
อืม
ค่ะน่ารักมากเลยให้น้ำพริกฟรีด้วย
ใครมากัมพูชานะมาลองกินได้นะไม่แพงนะดูถุงเบอร์เริ่มเลยผสมกันเจ็ดอย่างห้าพันเรียวประมาณสี่สิบบาทครับทุกคนอร่อยอร่อยชะงั่นชะงั่น
ออกุล สบสบาย